สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยการสรุปภาพรวมตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมากันนะครับ สรุปแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ซื้อและไม่ได้ยืมตัวนักเตะระดับซีเนียร์เข้าสู่ทีมชุดใหญ่เลยสักคน แต่เป็นการซื้อพวกนักเตะดาวรุ่งเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดอะคาเดมี่ในรูปแบบทันทีตอนนี้และล่วงหน้านอกจากนั้นแล้วสโมสรลิเวอร์พูลยังปล่อยพวกนักเตะลิเวอร์พูลบางคนออกจากทีมไป และเรียกตัวนักเตะบางคนกลับสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ซึ่งสามารถแบ่งกลุ่มนักเตะออกได้ ห้า กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มนักเตะที่ย้ายเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็นการเสริมทัพให้กับทีมชุดอะคาเดมี่มีอยู่ด้วยกัน สอง คน ได้แก่ หนึ่ง โนอา อเดโคยา เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีจากทีมเบอร์ลี่ ไม่เปิดเผยค่าตัว และ สอง มอร์ทัลล่า เอ็น ดี ไอ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบแปด ปีจากทีมอามิตี้ เอฟ ซี ในเซเนกัล ค่าตัว หนึ่ง ล้านปอนด์ กลุ่มที่สอง กลุ่มนักเตะที่ย้ายออกจากทีมไปแบบถาวร มีอยู่ หนึ่ง คน ได้แก่เจมส์ นอริส ย้ายไปเชลบอร์น แบบไม่เปิดเผยค่าตัว กลุ่มที่สาม กลุ่มนักเตะที่ถูกเรียกตัวกลับสู่ทีมจากการยืมตัวมีอยู่ สี่ คน ได้แก่ หนึ่ง เจมส์ แมคคอนเนล จากอาแจก สอง เจมส์ บาลากิซี่ จากฟอเรสต์กรีน สาม โอเว่น เบค จากดาร์บี้ และ สี่ ฮาวิเดวิส จากคอรี กลุ่มที่สี่ กลุ่มนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวมีด้วยกัน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง ลุคแชมเบอร์ ไปชาลตัน สอง ลูอิส คูมาร์ไปฮาวซิตี้ และ สาม คอลัม สแกนลอน ไปคาร์ดิฟ และกลุ่มที่ห้า กลุ่มนักเตะที่สโมสรลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาล่วงหน้า โดยจะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีอยู่ด้วยกัน สอง คนได้แก่ หนึ่ง เชเรมี่ ชักเก้ เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีจากทีมแลนส์ ค่าตัวรวม add-on ทั้งหมดประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ และ สอง เอ็นฟายี เอ็นดุกเว เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเจ็ด ปีของทีมออสเตรียเวียนนา ค่าตัว สองจุดหก ล้านปอนด์ สรุปแล้วนะครับลิเวอร์พูลใช้เงินช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาไปทั้งหมดรวม add-on หกสิบสามจุดหก ล้านปอนด์นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมก็รู้สึกเสียดายและแอบรู้สึกกังวลนะครับที่สโมสรไม่เสริมนักเตะให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ควรยืมตัวนักเตะระดับซีเนียร์มาใช้งานให้ได้สักคนก็ยังดีนะครับ แต่ไปๆมาๆนะครับสุดท้ายแล้วสโมสรก็เลือกที่จะไม่เสริมทัพให้กับทีมชุดใหญ่แต่อย่างใดนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลกันครับประเด็นต่อมามาดูบทวิเคราะห์และเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเชเรมี่ ชักเก้จากสื่อต่างๆกันนะครับ เริ่มกันที่สควอก้าอีกหนึ่งสื่อสถิติชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องฌักเก้เอาไว้ว่าลิเวอร์พูลสามารถปาดหน้าคู่แข่งได้หลายรายในการคว้าลายเซ็นของฌักเก้วันเดอร์คิดจากสโมสรแลนด์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทีมเชลซีดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวฌักเก้ไปร่วมทีมเพื่อแก้ปัญหาในแนวรับ แต่สุดท้ายแล้วฌักเก้ก็เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลเพราะถูกใจโปรเจกต์การทำงานที่มั่นคงที่ลิเวอร์พูลเสนอให้พิจารณามากกว่าทางเชลซีฌักเก้จะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ และก่อนหน้านี้ฌักเก้ยังเคยปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วอีกด้วย และแน่นอนว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยทำให้ฌักเก้เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลก็คือโอกาสที่ฌักเก้จะได้เรียนรู้และได้เล่นบอลร่วมกับฟานไดค์และโกนาเต้สองนักเตะที่เป็นไอดอลของเขา แม้สถานการณ์ในตอนนี้จะดูเหมือนว่าฌักเก้จะเข้ามาแทนที่โกนาเต้วัย ยี่สิบหก ปี ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ยังคงมีความเป็นไปได้อยู่เล็กน้อย ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้เห็นฌักเก้ลงเล่นร่วมกันกับทั้งฟานไดค์และโกนาเต้ในช่วงฤดูกาลหน้าส่วนสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินมากถึง หกสิบ ล้านปอนด์รวม add-on เพื่อซื้อฌักเก้ที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี และเพิ่งได้ลงเล่นในลีกเอิงเพียง สามสิบหก เกมนั้น ในแง่ของความสามารถปัจจุบันฌักเก้มีจุดเด่นอยู่ด้วยกัน สาม จุด จุดเด่นที่หนึ่งก็คือฌักเก้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์พิเศษที่สูงมาก แม้ว่าฌักเก้จะยังอายุไม่ครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จนกว่าจะถึงเดือนกรกฎาคม แต่ฌักเก้ก็มีความเป็นผู้นำสูง และเคยเป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนมาแล้ว ฌักเก้ปรับตัวเข้ากับการเล่นในลีกเอิงกับแรนได้อย่างไร้รอยต่อ แม้ว่าฟอร์มของทีมแรนในฤดูกาลนี้โดยรวมจะไม่สม่ำเสมอ ฤดูกาลนี้ฌักเก้ถูกใช้งานในหลากหลายบทบาทในระบบเซนเตอร์แบ็กสามคน บางครั้งฌักเก้ก็ยืนฝั่งขวา บางครั้งก็ยืนฝั่งซ้าย และบางครั้งก็ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง แม้แต่ละตำแหน่งการยืนนั้นจะมีบทบาทและความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน แต่ฌักเก้กลับเล่นบอลได้แบบสบายๆด้วยความมั่นใจในทุกพื้นที่ระบบเซนเตอร์แบ็กสามคน ฌักเก้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร จึงมีร่างกายที่เหมาะกับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก แม้ตัวฌักเก้จะดูเก้งก้างขายาว แต่ฌักเก้ก็มีความเร็ว และรู้จักใช้จุดแข็งของร่างกายตัวเองให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอ เวลาเล่นบอล จุดเด่นที่สองก็คือฌักเก้เป็นนักเตะที่มีความสามารถการดวลที่ยอดเยี่ยม ในฤดูกาลนี้ฌักเก้มีอัตราชนะการดวลบนพื้นสำเร็จมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในลีกเอิง และทำสถิติดวลบนพื้นสำเร็จเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที นอกจากนั้นแล้วฌักเก้ยังดวลลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วย โดยมีอัตราชนะการดวลลูกกลางอากาศสำเร็จมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และทำสถิติดวลลูกกลางอากาศสำเร็จเฉลี่ย สองจุดแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที อย่างไรก็ตามฌักเก้ก็ยังคงต้องพัฒนาความสามารถเรื่องการดวลลูกกลางอากาศอยู่ดี เพื่อรับมือกับความหนักหน่วงของบอลโด่งในพรีเมียร์ลีก ซึ่งปัจจุบันฟานไดค์มีสถิติดวลลูกกลางอากาศสำเร็จเฉลี่ย หกจุดห้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ส่วนโกนาเต้มีสถิติดวลลูกกลางอากาศสำเร็จเฉลี่ย ห้าจุดห้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที แต่แง่ของความเด็ดขาดเรื่องการดวลลูกกลางอากาศ ฌักเก้อยู่ในระดับเดียวกันกับฟานไดค์และโกนาเต้แล้ว เพราะนักเตะทั้งสามคนนี้มีอัตราชนะการดวลลูกกลางอากาศสำเร็จใกล้เคียงกันมาก และจุดเด่นที่สามก็คือฌักเก้เป็นนักเตะที่เล่นกับบอลได้ดี ตอนครองบอลฌักเก้มีอัตราจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และวางบอลยาวได้ดีเหมือนฟานไดค์โดยมีอัตราการวางบอลยาวสำเร็จมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนฟานไดค์ ฌักเก้ยังคุ้นเคยกับการต้องสัมผัสบอลบ่อยครั้งเป็นอย่างดี จึงทำให้ฌักเก้เหมาะกับระบบลิเวอร์พูลของสล็อตในเวลานี้ ที่พยายามให้ลูกทีมเน้นการครองบอล นอกจากนั้นแล้วฌักเก้ยังเป็นเซนเตอร์แบ็กที่พาบอลขึ้นแดนหน้าได้ดีอีกด้วย โดยสามารถพาบอลเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากความพยายามทั้งหมดในฤดูกาลนี้ ด้วยจุดเด่นทั้งสามจุดนี้ของฌักเก้จึงทำให้ฌักเก้ตอบโจทย์ความต้องการของสล็อตในหลายข้อได้เป็นอย่างดี ฌักเก้มีศักยภาพเพียงพอที่จะกลายเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุโรปคนต่อไป ด้วยการเรียนรู้และเล่นบอลร่วมกับฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลก ด้านช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Pythagoras in Boost ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องฌักเก้จากข้อมูลที่เขาค้นพบเอาไว้ว่า ช่วงหลังทีมแลนส์เวลาเริ่มเกมพวกเขาจะเริ่มเล่นต้นเกมด้วยแผน สาม ห้า สอง โดยตอนบิวอัพเกมรุกขึ้นมา ฌักเก้จะไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กคนแรกที่รับบอลจากผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูจะส่งบอลให้เซนเตอร์แบ็กที่อยู่ทางด้านข้างของฌักเก้แทน เวลาแลนส์บิวอัพเกมรุก ฌักเก้จะดันขึ้นไปยืนในพื้นที่แดนกลาง ทำให้โครงสร้างตอนบิวอัพเปลี่ยนเป็นแผน สอง สอง สี่ สอง แทน ช่วงหลังๆนี้ฌักเก้จึงสัมผัสบอลในพื้นที่แดนกลางและแดนหน้ามากกว่าแดนหลังของตัวเอง ทำให้บางช่วงเวลาเวลาแข่ง ฌักเก้จึงได้รับบทบาทในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซี ดี เอ็ม เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง ส่วนตอนเล่นเกมรับ ถ้าแลนส์มีเวลาให้เซตเกมรับ แลนจะเล่นในระบบ ห้า สาม สอง โดยฌักเก้จะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง แม้สถิติเกมรับของทีมแลนช่วงนี้จะแย่มาก เสียประตูเยอะและมีค่า เอ็กซ์ จี เอ สูง แต่สถิติผลงานส่วนตัวของฌักเก้กลับดีมาก โดยเฉพาะสถิติเรื่องการดักตัดบอลและการดวลลูกกลางอากาศที่ดีกว่ากาเบรียล มากัลเญส นักเตะอาร์เซนอลเสียอีก ฌักเก้ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่ยืนรอตั้งรับอยู่แต่ในแดนหลัง แต่เป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ดุดัน aggressive ที่ชอบขยับออกมาจากลายเกมรับ เข้าไปแย่งบอลก่อนคู่แข่ง โดยทางช่อง พิทาโกรัส อินบูส มองว่าฌักเก้มีสไตล์การเล่นบอลคล้ายกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เซนเตอร์แบ็กเรอัลมาดริดที่รับบทบาทเซนเตอร์แบ็กตัวชนที่ดุดัน มีอารมณ์ร่วมสูง และเหมาะกับการเล่นคู่กับเซนเตอร์แบ็กตัวซ้อนที่มีชั้นเชิงสูง ส่วนจุดอ่อนฌักเก้ในเวลานี้นั้นก็คือฟอร์มการเล่นในเกมบิ๊กแมตช์โดยฤดูกาลนี้ในเกมที่ฌักเก้ลงแข่งกับทีม เปแอสเช ในลีกเอิง ฌักเก้มีคะแนนความสามารถที่ต่ำมาก แถมยังโดนใบแดงไล่ออกจากสนามอีกด้วยในเกมนั้น อย่างไรก็ตามพอฌักเก้ลงแข่งกับทีมอื่นในลีกเอิง ฌักเก้กลับทำผลงานได้ดี ส่วนสิ่งที่ฌักเก้ต้องปรับตัวและเรียนรู้เมื่อย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้น ทางช่องพิทาโกรัสอินบูสมองว่าฌักเก้ต้องปรับตัวเบื้องต้นสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือการเล่นในระบบเซนเตอร์แบ็กสองคนที่ลิเวอร์พูล หลังที่ผ่านมาฌักเก้เล่นในระบบเซนเตอร์แบ็กสามคน โดยมีเพื่อนคอยซ้อนมากกว่า และอย่างที่สองที่ฌักเก้ต้องปรับตัวเมื่ออยู่ลิเวอร์พูลก็คือการที่ฌักเก้ต้องรับผิดชอบพื้นที่ริมเส้นมากขึ้นกว่าเดิม เพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ชอบใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างของตัวเอง เติมเกมรุกกดดันคู่แข่ง ส่วนเกร็ดชีวิตต่างๆที่ผ่านมาที่น่าสนใจของฌักเก้นั้น ฌักเก้เป็นคนบ้านเดียวกันกับเอ็มบัปเป้และซาลิบา เพราะเกิดและเติบโตในพื้นที่บงดี ซึ่งอยู่ในชานเมืองปารีส ฌักเก้เติบโตและได้เรียนรู้การเล่นฟุตบอลจากการเล่นบอลข้างถนนมาก่อน ก่อนย้ายไปร่วมทีมท้องถิ่นอีกสองทีม และถูกแมวมองแลนส์ดึงตัวเข้าอะคาเดมี่ในปี สองพันสิบเก้า ตอนอายุ สิบสี่ ปี ตอนเป็นนักเตะเยาวชน ฌักเก้ไม่ได้เล่นกองหลัง แต่เล่นในตำแหน่งกองกลาง และมักชอบครองบอลและผ่านบอล แต่โค้ชทีมแลนในสมัยนั้น มองว่าฌักเก้มีแววสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ เลยขยับฌักเก้ไปเล่นเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งตอนแรกฌักเก้ไม่ชอบเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเลย เพราะอยากเล่นเกมรุกมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วฌักเก้ก็ต้องยอมเล่น แต่พบว่าทักษะการจ่ายบอลแบบกองกลางที่เขามี คืออาวุธลับที่ทำให้เขาเหนือกว่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนอื่นๆ และยังสามารถช่วยทีมตอนบิวอัพเกมรุกได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามชีวิตตอนเป็นเด็กฌักเก้ก็เจอกับอุปสรรคเหมือนเด็กคนอื่นๆเช่นกัน แต่อุปสรรคครั้งนี้ก็คือร่างกายของเขาที่เติบโตเร็วเกินไป ร่างกายของเขายืดตัวเร็วผิดปกติ ทำให้ความสูงของเขาพุ่งพรวดเกือบถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ในเวลาสั้นๆ ทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกรับภาระหนัก มีอาการเจ็บที่หลังส้นเท้าและหัวเข่า จนต้องเข้ารับการผ่าตัด และมีอยู่ปีหนึ่งที่ฌักเก้ได้ลงเล่นแค่ สิบ เกมเท่านั้น แต่ปีนั้นฌักเก้ได้เอาเวลาไปฟิตหุ่นและสร้างกล้ามเนื้อจนมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนทุกวันนี้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลเรื่องฌักเก้ที่ผมนำมาฝากนะครับ ก็มารอติดตามและให้กำลังใจฌักเก้ไปด้วยกันในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าสไตล์การเล่นของฌักเก้ในเวลานี้คือส่วนผสมกันระหว่างโกนาเต้กับมาติปนะครับ แต่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ คิดยังไงกับเรื่องฌักเก้กันครับ พอใจกันไหมครับที่ลิเวอร์พูลซื้อฌักเก้มาร่วมทีมครับประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องภายในสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดเดฟโอซีคอปสื่อสายหงความน่าเชื่อถือ tier หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ดึงตัวบาโฟร์ด ดิอาคาบี วัย สามสิบหก ปี โค้ชของทีม เปแอสเช มาเป็นโค้ชทีมเยาวชนของสโมสรลิเวอร์พูลแล้ว หลังที่ผ่านมาดิอาคาบี เคยเป็นโค้ชให้กับทีมอะคาเดมี่ของทีม เปแอสเช มาก่อน มาเป็นเวลานานถึง สิบ ปี พร้อมทั้งปั้นนักเตะที่มีชื่อเสียง อย่างคริสลีโคมอง เอเดียน ลาบิโอ คิมเปมเบ้ และซาอีเอเมรี่ขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องภายในสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลก็หมกมุ่นกับสโมสร เปแอสเช จริงๆนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ใช่แค่ตัวนักเตะ เปแอสเช เท่านั้นที่ลิเวอร์พูลสนใจนะครับ แม้แต่ตัวโค้ช เปแอสเช เองลิเวอร์พูลก็ต้องการได้ตัวมาช่วยสโมสรเช่นกันนะครับ ประเด็นต่อมามาอัปเดตข่าวเรื่องชาบีอลองโซกันนะครับล่าสุดแมตต์ลอนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากสื่อคุณภาพอย่างเทเลกราฟได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วางตัวชาบีอลองโซเป็นหนึ่งในสามตัวเลือกหลักที่จะมาแทนที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งอาจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากอลองโซแล้วยังมีชื่อของเอนโซมาเลสกาและเชสฟาเบกัสที่อยู่ในขอบข่ายพิจารณาสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนซิตี้แม้แมนซิตี้จะปฏิเสธว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการคาดเดา แต่มีรายงานว่าในเบื้องหลังแมนซิตี้ได้เริ่มแผนงานรองรับการเปลี่ยนแปลงเอาไว้แล้ว ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากแมตต์ลอนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าอลองโซกลับมาคุมทีมฟุตบอลอีกครั้งแน่นอนในช่วงฤดูกาลหน้านะครับ แต่จะเป็นทีมไหนนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ และประเด็นสุดท้ายมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากโรมาโน่กันนะครับล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานว่าอุปาเมกาโน่เซนเตอร์แบ็กบาเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังได้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกสักทีนะครับหลังอุปาเมกาโน่ต้องการที่จะอยู่กับบาเยิร์นต่อไปโดยสัญญาฉบับใหม่จะหมดลงในปี สองพันสามสิบ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ